สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอร์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
อ่า
สดชื่นแจ่มใสกันนะเออ
แจ่มใสมันต้องแจ่มใสเพราะว่า
นายกนิกาเซ
เสน่ห์ทอล์ก
ใช่ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
ครับ
ทาง เอ็ม วี ที วี หนึ่งหนึ่งสอง
เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที
โดยประมาณ
โดยประมาณ
นะคะ ไม่พลาดนะบ่ายสองเรามาเจอกัน
อ่า
นะคะเอ่อ อธิบายนิดนึงว่าถ้าดูเราสดๆขณะนี้ไม่ทัน
ก็ไปดูในทางเพจก็ได้
เพจกรรณิกาเซเสน่ห์ทอล์กนะคะได้เลยเราจะแบ่งไว้เป็นสี่ช่วงของรายการเนี่ยช่วงแรกก็จะเป็นไวรัลต่างๆที่มันฮือฮากันทั่วโลก
เออ เออฮะ
ช่วงที่สองอาจารย์เสน่ห์ทอล์กโชว์เดียวค่ะ
เออ
จี้เรื่องมันๆที่ใครไม่กล้าพูดกันเนี่ย
อ่า อ่า
ช่วงที่สามเราจะมาขยี้ด้วยกันสองคน
เออ
และช่วงที่สี่ก็จะเอาดราม่าสังคมต่างๆในสังคมไทยนะคะไม่ใช่เป็นไวรัลทั่วโลกนะคะเอาสังคมไทยนี่แหละ
สังคมมา มาคุยกัน อืม อืม เรื่องฮอตฮอตเลยแหละ
อืม
อืม
เอาวันนี้ไวรัลต่างประเทศทั่วโลกรู้กันก่อนมาสิ
เอางี้พี่พี่แอนเคยไปอียิปต์ไหม
ไปค่ะ
ฮะ
ร้อนมากไปแล้วไปสามสิบปีมาแล้ว
เหรอเพราะที่นั่นจริงๆมันมีทะเลทรายมีอะไรนะ
ใช่
แล้วก็อียิปต์เนี่ยมันเป็นเก่าแก่นะ
เป็นเมืองอารยธรรมเป็นเมืองที่มีประเพณีที่ชัดเจนนะ
โอ้แต่มันปีเขาบอกว่าค่านิยมอย่างหนึ่ง ของเขาเนี่ยคือค่านิยมเมื่อก่อนเนี่ยนะคือให้ผู้หญิงห้ามทำงาน
ห้ามผู้หญิงทำงาน
ห้ามผู้หญิงทำงาน
เมื่อประมาณกี่ปีมาแล้วเนี่ย
มันก็ไม่รู้กี่ปีแล้วล่ะ
ประมาณสามสิบปีได้นะ
เออผู้หญิงทำงานนี่หมายความว่าคือโดยหลักการคือผู้หญิงนี่ต้องเป็นอะไรคนที่อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนอะไรเนี่ยนะ
เออ เป็นช้างเท้าหลังตลอด
แต่ก็บอกคลิปที่เราจะดูต่อไปนี้คือเมื่อผู้หญิงปลอมตัวเป็นผู้ชายทำงานแล้วยาวนานท่านด้วย
อ้าวเหรอ เหรอเหรอเป็นได้เหรอ
ก็ไม่มีใครรู้ด้วยอ้าวลองมาดูนะฮะ
มีโอกาสเหรอ อ่าฮะ
อืม
ของอียิปต์นะคะ
อียิปต์เลย ความจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะมันเป็นลักษณะที่เรียกว่าคือที่เขาทำเนี่ยไม่ใช่ต้องการจะโกงแต่ต้องการจะหารายได้เลี้ยงชีพ
อ๋อเนื่องจากอะไร
อ้าวเพราะว่าจริงๆ
ยากจน
เขายากจนแน่นอนไอ้เรื่องความยากจนเนี่ยถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
และต่อไปก็มีลูกมีเต้ามีอะไรต่างเนี่ยนะก็ต้องดูแลลูกนะ
ค่ะ
ก็จริงๆก็คือทำหน้าที่เหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวดูด้วยการแต่งกายเนี่ย
อืมเอาชุดผู้ชายมาใส่เลยนะน่ะ
ใช่ไหม เอาชุดผู้ชายมาใส่สุคุมหัวอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ทำทุกอย่างเลยนะเป็นช่าง
ความจริงถ้าได้ฟังเสียงของเขาแล้วปรากฏเสียงออกมาในแนวผู้ชายด้วย
เปลี่ยนไปเลยเหรอ
เออเสียงเปลี่ยนไปเลยจะด้วย
กี่ปีที่ที่เธอต้องแปลงเป็นผู้ชาย
ต้องแต่งเขาบอกประมาณสี่สิบปีนะ
โอ้โหงั้นเธอก็อายุหกสิบกว่าแล้วสิโดยประมาณแต่ยังทำงานแข็งแรงขนาดนี้เหรอ
โอ้ใช่ไหมฮะต้องต้องเขา ใช่ ใช่ คือคือเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่มันเป็นเขาเรียกอะไรนะความจำเป็นที่จะหารายได้ใช่ไหมฮะเพื่อเอามา
กฎหมายเขาแรงนะ
จัดการดู
ห้ามผู้หญิงทำงานเพราะนั้นเธอก็ต้องปลอมเป็นผู้ชายเนื่องจากว่า
อาปลอมเป็นผู้ชาย
ไม่มีสามี
มันก็มีไม่งั้นจะมีลูกอะฮะ
ไม่ใช่ค่ะหมายความว่าสามีคงเสียหรืออะไรหรือป่วยใช่ไหมคะ
อาจารย์เสียอ่าใช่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 
อ๋อ
แต่ปัญหาใหญ่ก็คือว่าเกิดความไปแตกขึ้นตอนหลังก็คือ ในในหมู่บ้านไง
ค่ะ
แล้วคือผมว่าคนใกล้ชิดแล้วคนในหมู่บ้านมันก็ต้องสังเกตกันนะนะ
ว่าเอ๊ะเธอ
ดูไปดูมาเอ๊ะมันยังไงกันอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่ผู้ชายแล้วมั้ง
เออเนี่ยบางทีบางวันนี่อาจจะอยู่ในหมู่บ้านพอใกล้ๆไม่เห็นเจ้าหน้าที่ก็เลยทำตัวเป็นผู้หญิงหรือเปล่ายังไงสักอย่างนะ
อ๋อ
ก็เลยไปแจ้งเรื่องขึ้นมาเรื่องก็เลยแดงออกมาว่าเอาจริงๆอ่ะเธอเป็นผู้หญิงที่ปลอมตัวเป็นผู้ชาย
อุยตายแล้วเพื่อที่จะออกมารับงานต่างๆทำงาน
เออ แต่ว่าตอนหลังนี้เขาบอกว่ารู้สึกมันจะมีความผ่อนปลนว่ายอมให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้
ทำงานได้แต่ระยะหลังสิ
เรื่องนี้มันก็เลยพลิกตาลปัตรก็คือว่าสุดท้ายมันมีองค์กรมันมีหน่วยงานเนี่ยกลับมาเป็นผู้ให้รางวัลเธอ
อ๋อ
อันนี้คือก็บอกว่าเป็นสตรีที่เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเหมือนดีเด่นนะนะ
โอ้โห ชีวิตเธอหักมุมมากเลยนะ
เออหักมุมก็คือกลายเป็นคนที่ได้รับรางวัลนี้ไปกลายเป็นว่า
แม่ดีเด่นเหรอ
เออทำนองอย่างนี้เลย
โอ้ผู้หญิงผู้หญิงเก่งแห่งปีอะไรเงี้ยนะ
เอออย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
สู้ชีวิต
มาสู้ชีวิตถูกไหมฮะ
แล้วเมื่อกี้เห็นเด็กๆอีกเธอต้องดูแลเด็กๆอ๋อเหรอ
มีลูกไงห้าคนน่ะ แล้วก็ปรากฏว่าไอ้ลูกเขยก็ ก็ป่วยซะอีกนะ
ลูกเขยป่วย
เออ
ก็ทำมาหากินไม่ได้เธอก็เลยเลี้ยงลูกของลูกอะเนี่ย
เออ เออมันก็เลยเลยไปกันต่ออีกนะเออ
อ๋อนี่หลานเธอ ห้าคนเธอก็จำเป็นที่จะต้องนะ เธอจำเป็นที่จะต้องเลยนะ
อืม คือคือลักษณะอย่างนี้มันต้องยอมรับว่าไอ้เรื่องกฎหมายนี่มันเป็นอย่างนี้บางประเทศบางประเทศเนี่ยนะ
ค่ะ
โทษทีถ้าเป็นเป็นเป็นมุสลิมเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็คือเขาห้ามผู้หญิงหนึ่งเช่นห้ามผู้หญิงขับรถ
ใช่นี่ห้ามแต่เพิ่งจะระยะหลังนะ
อ่าเพิ่งจะมีนะเช่นซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะ
เออ ค่ะเขาเริ่มละเริ่มให้โอกาส
แล้วเชื่อไหมห้ามไปดูกีฬาด้วยนะ
โอ้ย
อ้าว
ขนาดนั้นเชียว
อ้าวถึงขนาดมันห้ามไง
ใช่ริดรอนสิทธิ์มากขนาดนั้นเชียว
ก็ไม่รู้ไงเขามีการคือเขาคุมอะไรหลายอย่างอะนะ
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องการให้ไป อะไรอะ
พี่เคยได้ยินอย่างนี้ด้วยนะ
อ่า
ห้ามเข้าประตูเดียวกันกับสามี
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาต้องแยกไม่ใช่เขาผู้ชายผู้หญิงนี่ต้องเดิน
ห้ามเข้าว่า ต้องเดินคนละทางใช่คนแม้กระทั่งเข้าบ้านนะเข้าคนละประตูนะ
ลายต้องแยกคนละทางเออ เออ อือฮึอือฮึ
แล้วก็เวลาที่เพื่อนสามีมาบ้านเนี่ยต้องไม่ให้เห็นหน้านะเพราะถ้าเกิดเพื่อนสามีติดใจแล้วสามารถเลยนะ
อืม นั่นน่ะสิ
โอ้ตายอะไรกันตกใจนะขอให้เป็นเรื่องไม่จริงแล้วกันนะ
เออ เออ
เรื่องจริงหรือเปล่า
เออคือ
<laughs> สิทธิของผู้หญิงเนี่ยสูญเสียหมดเลย
สูญเสียหมดเลยเนี่ยผู้ผู้หญิงปลอมตัวเป็นผู้ชายนี่พี่แอเคยเป็นไหม เคยเคยทำไหม
ชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งเคยนะ
มีด้วยเหรอ
มีสิ
เหรอปลอมที่ไหนอะ
ทัดดาวบุษยา
อ๋อเหรอ
คนแรกเลย
ไอ้ไอ้ลัก
เจ้าฮะเจ้าฮะ
เออ
เจ้าฮะ
เจ้าเหรอ
ตัดผมสั้นซอย
ตอนนั้นดัดเสียงยังไงเจ้าฮะเนี่ย
ก็เจ้าฮะก็เสียงธรรมดาของเราเนี่ย
เหรอโอ้แต่สมัยก่อนมันใช้ผ้าเขาไม่ใช่เหรอมันไม่
มันก็เป็นเสียงผู้ชาย ไม่ไม่เล่นสด
อ๋อเล่นสดเลยเหรอโอ
เล่นจริงเลยเล่นกลางคืน
้
เล่นจริงเลยคุณพิญโยทองเจือเป็นพระเอกปรากฏว่า
เหรอ อ่า
แฟนคลับเยอะมาก
โอ
ตอนนั้นยังไม่มี เอฟ
้
ซี อะไรกันนะยังไม่มีโซเชียลยังไม่มีอะไร
เออเออแล้วอะไรช่องสี่ใช่ไหมช่องสี่ใช่ไหม
ช่องสี่วังขุนพรหม
อ๋อ
ทัดดาวเจ้าหาเล่น คุณพิญโยเป็นพระเอกแล้วก็คุณสุประวัติเป็นผู้ช่วยพระเอกแล้วหลงรักทัดดาวไงเออแล้วตหลังความแตก
เหรอ
ทัดดาวอาบน้ำกลางคืนตลอดเวลาไม่เคยอาบน้ำกลางวันก็มีคนไปแอบดูปรากฏนุ่งกระโจมอกอาบน้ำ
แล้วได้ได้นุ่งกระโจมอกไหมในใน อ่า นี่อะสิมันจะความแตกไอ้ตรงนี้แหละ
นุ่งกระโจมอกอาบน้ำ
โอ้เลยความแตกเลยใช่ไหม
ความแตกเลยทีนี้ลูกของแม่เลี้ยง้ก็อิจฉา
โอ โอ้โห
ตาร้อนกันใหญ่ที่แท้เป็น ผู้ได้รับมรดกนะพ่อเป็นเจ้าใหญ่ในโตนะแต่แม่จะติดการพนันจะต้องเอาลูกเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ไปค้ำเขาเรียกไปอะไรฮะไปใช้หนี้
โอ
ทัดดาวก็ต้องหนีไง้ฮะตัดผมสั้นปลอมเป็นผู้ชายหนีไป
โอ้โห
หนีไปเสร็จแล้วก็ ผู้ช่วยพระเอกนะคุณสุประวัติก็จะช่วยต่างๆนานาจะทำไอ้นู่นนี่ไอ้ทัดมานี่เดี๋ยวช่วยไอ้ทัดมานี่กอดไอ้ทัดบ้าง
โอ้ เออ เออ
เดินคล้องคลอ
ในบทนี้ต้องไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง
ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง
โอ้
สุดท้ายพอพอรู้ว่าเป็นผู้หญิงก็หลงรักชอบอยากช่วยผู้ช่วยพระเอก
ใครชอบ โอ
โอ้โหตอนหลังพระเอกไปรู้ว่าโอ้นี่คือนางเอกเหรอคือหญิงเหร้ออะไรอย่างเงี้ย
้ โอ แล้วเป็นผู้ร่ำรวยผู้มีสมบัติอีกด้วย
เออใช
อันนี้เรื่องมันต้องจบอยู่ตรงนี้แหละ
่ ทำนองนั
แล้วตกลงไปได้อะไรกัน้ที่กระท่อมไหมตรงนั้นไหม
น เออฝนไม่ตก เพอเอิญไม่ใช่หน้าฝน น้ำส้มก็ไม่มีดื่ม มายังไงไปอย่างนั้นแล้วกัน
คือไอ้เรื่องปลอมอย่างเงี้ยนะมันก็มีเกิดขึ้นได้นะ
เออเคยปลอม
ใช่ไหม
อืมใช่
คืออันนั้นมันเป็นเรื่องแต่สมัยนี้ไม่ต้องปลอมบางทีมันก็เป็นนะ
อ
อ้าวเราเราเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยทำไมเมื่อดูไปทำไมทำไมเป็นผู้ชายไปนะ
ื ม เขายินดีเป็นน่ะ
โอ้ตัดผมเขาซะจนกระทั่ง
สาวเขาเรียกสาวหล่อ
เออกลายเป็นสาวหล่อ
สาวหล่อ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น่เนี่ยตอนเอาเข้าจริงๆบางทีแม้กระทั่งนักกีฬานะพี่แอลลองดูสินักกีฬาเนี่ยบางทีเฮ้ยนี่มันผู้หญิงเราดูเป็นผู้ชายชัดๆใช่ไหม
ใช ฮะ นักบาส นักบาสหรือเปล่า
บางทีมันดูเป็นผู้ชาย
นักบาสบางทีเออผู้หญิงนะนะ
ยกน้ำหนักไงอย่างเงี้ย
เออยกน้ำหนักด้วยหรือบาสด้วยเหมือนกันสูงใหญ่ซอยผมเออเนี่ย
เออ ใช่ไหม เนี่ยบางทีเอ๊ะบางทีก็ชักงงเหมือนกันนะไม่
ถ้าทางล่ำบึกน่าจะใช่หนุ่ม
ไม่ต้องไปแปลงให้มันนั่นนะนะมันมันเป็นไปเองนะ
เออ ให้ธรรมชาติเป็นใจ
คือมันมีเขาเรียกฮอร์โมนไง
อืมฮึ
ถูกไหม
ใช่
แล้วตอนหลังนี้ก็ต้องมีการตรวจฮอร์โมนกันนะ
เหรอ
อ้าวนักกีฬาบางทีต้องตรวจไงมัน
เพราะว่าใช่ของหญิงหรือเปล่า
ไม่งั้นมันแยกระหว่างชายกับหญิงเนี่ยบางทีมันเอาได้เปรียบเสียเปรียบเลยอ่ะ
ไม่ได้ โอ้ใช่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 ความอึดต่างกัน
ใช่ไหม ความอึดต่างกันเยอะ
อือฮึ
อย่างนี้เป็นต้นเพราะไม่งั้นอย่างเช่นนักวิ่งเนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้ชายวิ่งกับผู้หญิงวิ่งทำยังไงสถิติผู้หญิงก็ไม่ทางสู้ผู้ชาย
อ๋อเหรอคะอืมฮึ
เออใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าคนที่มันมีฮอร์โมนเพศชายลงไปอยู่ในผู้หญิงเนี่ยมันมันก็ได้เปรียบเขาเต็มเลยถูกไหมฮะ
ใช่ แล้วสมมติเป็นผู้ชายปลอมมาเป็นหญิงแล้วไปแข่งวิ่งเงี้ยมัน้ก็ได้เปรียบใช่ไหมอ๋อก็จะต้องตรวจละเอียดหน่อยแหละเออฮะเออเข้าใจ
โอ ใช่ไหม เออเออ แต่เขาบอกเดี๋ยวนี้หนังไทยเนี่ยเร็วละครไทยง่ายกว่าเดิมแค่ใส่หนวดเข้าไปก็ดูไม่ออกแล้วผู้หญิงผู้ชายมันง่ายเลยขนาดนั้นก็ไม่รู้นะ
คันคันหนวดมากเลยว่ะจะจามเอาอย่างเงี้ย แต่ตอนพี่เป็นทัดดาวพี่ไม่ต้องใช้หนวดนะไม่ต้องใส่หนวด
เหรอ
ไม่ต้องใส่
เหรอ
แค่ตัดผมให้เป็นผู้ชายแล้วก็นุ่งเกงขาสั้นแล้วทำเสียงเปลี่ยนเท่านั้นเองอ่ะ
เออ เออ
หน้าอกก็รัดซะแบบ
โอ้เลยในในเรื่องพี่จะต้องรัดอีกเหรอ
ตรึงเข็มกลัด รัดตรึงเข็มกลัดให้ดูไม่เป็นเลยพี่เป็นคนไม่มีปัญหาไง
โอ้ เออ
เพราะว่าอกพี่ไม่ถึงสามศอกอยู่แล้ว <laughs> สบายมากเลยอ่ะใครก็คิดว่าเป็นผู้ชายหมดเลยอะไรเงี้ยส้บายมากอุ้ยตอนนั้นแฟนติดกันตรึม
โอ้ โอ เออ เหรอฮะ
ลูกชายหมอนี่แหละคุณหมอนักบินนี่แหละตอนนั้นห้าขวบ
อ่าอ่า อ๋อ
ดูละครเพราะมันออกสด
โอ
โท้รศัพท์ไปหาคุณย่า คุณย่าร้องไห้ด้วยนะ
เหรอ
ให้เอาตำรวจมาจับทีเขาจะให้แม่ไปแต่งงานกับคนอื่น
มันร้ายมากขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหแยกไม่ออก
เด็กแยกไม่ออกนะว่านี่คือละครหรือเรื่องจริง
โอ
ร้องไห้โทรไปหาคุณย่าให้เอาตำรวจมาจับ
้ โอ้โถ โอ้โถ
ที่ที่คนมันจะเอาแม่ไปแต่งงานกับคนอื่น
โอ้โถ
นี่ไงความใสของเด็กนะน่าห่วงนะเพราะนั้นให้เด็กไปดูอะไรแล้วซึมซับมาเนี่ยอย่าไปคิดว่าเออช่างมันเถอะไม่ได้ไม่ได้เลย
อ่ะ อืม อันนี้ก็เอาคลิปของอียิปต์มาให้ดูก็เพื่อเป็นเตือนใจว่าอันนี้มันผ่านไปแล้วนะ
แล้วเธอก็เสียงใสไอ้เสียงเสริงเธอเหมือนผู้ชายหมดเลยอ่ะ
อ่าใช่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  ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทอล์กโชว์ที่นะเป็นตัวเริ่มต้นเลยวันนี้
เกี่ยวกับ
เพราะนี่คือทอล์กโชว์อันนี้เป็นหัวข้อที่มันอย่างนี้พี่พี่แอนนึกออกไหมเดือนเมษายนมันต้องเป็นเดือนอะไรที่มันเกี่ยวกับอะไรเมษายนเนี่ย
เอาวันวันสงกรานต์ไทยละหนึ่งนะ
อ่าอยู่ในนี้ว่าสงกรานต์และพอมันมีสงกรานต์เสร็จตอนหลังก็เลยมีวันอะไรโผล่ขึ้นมาในสงกรานต์มั้ง
ครอบครัว
อ่ะชัดเจนเพราะว่ามันเป็นวันที่คนไทยไปรวมตัวกันในครอบครัว
วันครอบครัว ใช่ให้ถือเป็นเอาเนี่ยวันครอบครัว
แล้วมีอะไรที่อยู่ในนี้อีก
วันผู้สูงอายุ
เออใช่เพราะผู้สูงอายุต้องประจำอยู่ที่บ้านพอดีถูกไหมฮะ
เออคือมากราบมารดน้ำขอพรกัน
ก็มาอยู่ที่นี่อีกถูกไหมฮะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยจะคุยเรื่องนี้ทอล์กโชว์เรื่องนี้ที่ท่านจะต้องพลาดไปได้
วันผู้สูงอายุเหรอ
ครอบ ไม่ใช่วันผู้สูงอายุอย่างผู้สูงอายุเดี๋ยวเอาไว้ก่อนครอบครัวไทยใครจะเหมือนมันมีความเป็นเอกลักษณ์
โอ้จริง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 มันเป็นครอบครัวโอ้โหญาติทั้งแผ่นดิน
มันมีอัตลักษณ์ อันนี้แหละเดี๋ยวต้องดูจากฟังจากทอล์กโชว์นี้
อ่ะจ้ะ